วันนี้มี
นะครับ
preview ตัวคาราบาว จริงๆเมื่อวานเรามียิง noti ไปแล้วเนาะคาราบาว ว่าตัวงบเนี่ยต้องบอกว่าทำได้ค่อนข้างดีเนาะทั้ง year on year และ quarter on quarter นะคะ จากยอดขายโดยเฉพาะในประเทศเนี่ยที่ทำ all time high เลย ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องดื่มชูกำลังก็ดี แล้วก็ตัวสุราข้าวหอมนะคะ โดยภาพรวมๆเนี่ยตัวยอดขายเองเนี่ยคาดจะโตแบบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะคะ โดยใน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ล้านนะคะ โดยต้องบอกว่าในประเทศเนี่ยโตประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลักๆเนี่ย ก็มาจากยอดขายที่ดีอย่างที่บอกว่าทั้งสุราข้าวหอม แล้วก็ตัว เอ่อ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ส่วนต่างประเทศก็โต สิบเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter เช่นกันนะคะ เอ่อ จากการฟื้นตัวของยอดขายทั้งในกัมพูชาและก็พม่านะคะ ตัว margin ในไตรมาสนี้เนี่ยอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยคาดจะลดลง quarter on quarter ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากอะไรก็มาจากตัวต้นทุนวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นนะคะ เอ่อ แล้วก็ในภาพรวมๆเนี่ยคาดว่าไตรมาสนี้เนี่ย margin เนี่ยน่าจะเหลือสักประมาณสัก ยี่สิบหกจุดเจ็ด นะคะ จาก quarter ที่แล้วที่ ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ไตรมาสนี้ต้องบอกว่ามีค่าใช้จ่ายพิเศษเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่า อ่า ทำให้ค่าใช้จ่ายโดยรวมเนี่ยเพิ่ม เพิ่มมาเยอะพอสมควร ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะคะ อยู่ที่ เอ่อ คือมาจากอะไร เพราะว่า quarter เนี้ยเขาบอกว่าเขามีจ่ายโบนัสให้พนักงานนะคะ ซึ่งโบนัส คือสมมติเคยอาจจะจ่ายสัก สาม เดือนกลายเป็น สี่ เดือนอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ มากกว่าปกติ แล้วก็ไม่เคยมีการตั้งแบบ accrue เอาไว้นะคะ ตั้ง ตั้งเอาไว้ ก็เลยมีทำให้รายการค่าใช้จ่ายเนี่ยจะมากกว่าปกตินะคะ ทำให้บรรทัดสุดท้ายเนี่ยกำไรสุทธิเนี่ยจะเหลือประมาณสัก เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านนะคะ เติบโต ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะคะ เมื่อวานเนี้ยล่าสุดก็มีแจ้งตัวส่วนแบ่งตลาดละในเดือนของเดือนธันวาที่ออกมานะคะ ก็ขยับได้อย่างที่เขาตั้งใจไว้ เพราะว่าปีเนี้ย เป้าถ้าฟังกันมาเรื่อยๆก็จะพอจำได้นะว่าปีเนี้ยคาราบาวเนี่ยบอกว่าเขาจะอยู่เป้าที่ market share ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเดือนธันวาเนี่ยก็ทำได้ตามเป้าที่ให้ไว้นะคะ อันนี้ขึ้นจากเดือนพฤศจิกที่ ยี่สิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำให้บริษัทเนี่ย เอ่อ เขาเรียกอะไร ใน ในภาพรวมๆ แล้วก็หากตัวผลประกอบการในปี เอ่อ สี่ คิว เนี่ยเป็นอย่างที่คาดเนี่ย ตัวยอดขายในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะโตประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะคะ ขณะที่ ปีนี้ต้องบอกว่าอัตรากำไรขั้นต้นก็ทำได้ค่อนข้างดี เนื่องจากราคาวัตถุดิบที่ลงด้วยนะคะ ช่วงแรกๆของ อ่า ของปีนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวบรรทัดสุดท้ายเนี่ยออกมาเติบโต สองพันห้าร้อยสิบสี่ ห้าร้อย สองพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ล้านนะคะ โตไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยก็ผู้บริหารเนี่ยให้เป้าค่อนข้างแบบ ท้าทายพอสมควรว่าจะโตโตยังไง คือโตคือยอดขายเนี่ยคาดว่าจะโตประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ยังคาดหวังกับตลาดในประเทศนะคะ เพราะว่า ตัวส่วนแบ่งตลาดเนี่ยในปีนี้จบที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ปีหน้าเนี่ยจะตั้งไว้อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอ่อคือเขาบอกว่าทุกๆ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ Market Share ที่เพิ่มเนี่ยสร้างรายได้ต่อขวดเนี่ยก็คือ ห้าสิบ ล้านขวดนะคะขึ้นมาเลยนะคะ ขณะที่ส่วนแบ่งในเรื่องของสุราข้าวหอมเนี่ยก็คาดว่าจะเติบโตได้เช่นกันนะคะ คือปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก สิบเก้า จะขึ้นไป ยี่สิบหก นะคะ ต่างประเทศเนี่ยก็คือโตหลักหลักๆเนี่ยจากว่าการเข้าไปทำตลาดเพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะที่พม่านะคะ เอ่อคาดว่าจะโตประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ โดยภาพรวมๆที่พม่าเนี่ยตอนนี้ก็จะคาดคาดว่าโรงงานเนี่ยน่าจะเริ่มผลิตได้ก็น่าจะเป็นช่วงไตรมาสสองนะคะ ส่วนกัมพูชาเนี่ยโรงงานก็ได้ บี โอ ไอ แล้วนะคะ ก็น่าจะก่อสร้างภายในปีนี้เช่นกันนะคะ หากทุกเอ่อจริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเราไม่ได้ปรับเป้ายอดขายให้ aggressive มากเท่ากับผู้บริหารเนาะคาดว่าจะโตสัก สิบ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในภาพของยอดขายนะคะ ภาพกำไรสุทธิในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะโตสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year อยู่ที่ สามพันสามร้อยสี่สิบสี่ ล้านนะคะ โดยภาพรวมๆนะคะ อย่างที่บอก quarter สี่ทำได้ค่อนข้างดีเนาะ ส่วนแบ่งตลาดก็กลับมานะคะ โดยภาพรวมๆทุกอย่างก็ยังคาราบาวเนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้นเครื่องดื่มนะคะ ที่พี่ก็ยังชอบอยู่ เอาพูดแบบนี้ละกันเนาะ เพราะว่าด้วยตัวธุรกิจเองการเติบโตแล้วก็การขยายฐานตัวเองเนี่ยอย่างดูดูค่อนข้างเห็นความชัดเจนมากกว่าอื่นๆนะคะ พี่มีปรับราคาเหมาะสมเบื้องต้นในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยเป็น เก้าสิบ บาทนะคะ พี อี สัก ยี่สิบเจ็ด เท่านะคะ ก็ตัวเนี้ยแนะนำซื้อเก็งกำไรได้นะคะสำหรับตัวคาราบาวนะคะ
อืม ครับผม ตัวคาราบาวก็ เทคนิคก็ใช้ได้เหมือนกันนะพี่เสียงนะครับขึ้นมา
อืม
คือมันตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะเล่นเป็นรอบนะ เล่นเป็นรอบคือเป็น
อืม
ไซเคิล นะครับ คือแบบพอมันพอมันขึ้นมันจะขึ้นไปยังพอมีระยะทางให้ขึ้นได้ต่อนะครับ ก็วางไว้แถวแถว แปดสิบ บาท เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดห้า
อืม
ถ้าเอาตัวเลขเป๊ะๆนะครับ แล้วก็อีกที แปดสิบสอง ผมว่าถ้าขึ้นมาโซนเนี่ย ก็เป็นจังหวะการเก็บกำไรออกมาเพื่อเล่นรอบออกมา ดังนั้นเนี่ยก็ให้เล่นเป็นให้เล่นเป็นรอบๆครับ คาราบาวใครจับรอบมันได้เนี่ย เอ่อ จะทำกำไรได้ค่อนข้างดีนะครับ คือเทคนิคผมว่ายัง ยังมองไม่น่าไป เอ่อ ยังไม่ถึงขั้น ต้อง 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 เบรก แปดสิบสอง ให้ได้ก่อน ถึง ถึงจะเปิด อัพไซด์ ใน ในรอบใหญ่ครับ ถ้ายัง ถ้ายังเบรกไม่ได้ก็เล่น ก็เล่นรอบ เก็บ เก็บรอบแถวนี้ไปก่อนครับ เอ่อย่อมาแถว เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ ค่อยซื้อใหม่นะครับ ถ้าขึ้นไปใกล้โซน แปดสิบ แปดสิบสอง ก็เป็น จังหวะในการขายทำกำไรนะครับ อืม จับรอบดีๆครับสำหรับตัวคาราบาวครับผม
อ๋อพี่ พี่พี่เติมนิดนึง พี่เติมนิดนึง เอ่อ ตัวคาราบาวเนี่ย ทุกคนอาจจะมีบางคนกังวลเรื่องภาษีน้ำตาลที่จะมีช่วงประกาศช่วงเมษานะคะ ซึ่งตอนนี้ผู้บริหารก็ยัง คือสิ่งหนึ่งที่บริษัททำคืออะไร ก็คือมีปรับสูตรรอไว้ละนะคะ สมมติถ้าเขาบอกว่า เอ้ย เริ่มจะใช้จริงๆเนี่ย ก็คือทางคาราบาวก็จะออกตัวสินค้าที่เป็นสูตรใหม่ออกไปได้ทันทีนะคะ แต่ว่าสมมุติถ้า แต่ดูเขาก็บอกว่า เอ้ย ก็ยังแบบดูเงียบๆ ถ้าสมมติยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เขาก็ยังจะขายสูตรเดิมไปก่อน อันนี้คือเป็น เป็นสิ่งที่อัปเดต ก็คือถ้าบางทีบาง บาง บางคนอาจจะตกใจเวลาที่บอก เอ้ย จะขึ้นภาษีน้ำตาลจะมีผลกระทบไหม พี่ก็เลยบอกว่า เออ ตัวเนี้ยทางบริษัทก็ทุกบริษัทอะมีการปรับตัวอยู่แล้ว รอ รองรับอยู่แล้วนะคะ โดยภาพนะคะ
โอเคได้เลยครับพี่เซียงก็เดี๋ยวขอขอบคุณพี่เซียงมากครับเดี๋ยวผมอัปเดตตลาดต่อนะครับ
เพิ่มเติม ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีนะคะ